ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤศจิก สำหรับชาวราศีพฤศจิกคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีสิงห์ชาวราศีกุมภ์ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์คุณจะเป็นคนราศีใดแล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวพลูโตอยู่ในราศีพฤศจิก คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ทีนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ เก้า เดือน สี่ เมษายน สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วัน ทีนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ ดาวศุกร์ศูนย์รังสีกับ ดาวพฤหัสเท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า ความลื่นลม และความสำเร็จ เพราะผู้อื่น เป็นที่หลงไหลบูชา การมีโชคในความรัก ความสนุกสนานจนลืมตน ช่างทอง อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ อ่านทุกประโยคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ สิบเจ็ด องศาราศีพฤศจิก สามสิบสอง ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้เราจะมาดูเรื่องของงานดีๆ โชคดีๆ โอกาสดีๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดที่มาสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวพฤหัสกับดาวศุกร์ center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสีหรือว่าจุด midpoint นะครับ คราวนี้เนี่ย ซึ่งจุดที่ได้รับอิทธิพลเนี่ยก็คือ เอ่อราศีพฤศจิก เพราะว่าก็คือดาวอังคาร อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ย จะมีแรงขับเคลื่อนในลักษณะของสิ่งที่เราจะต้องทำและหลีกเลี่ยงไม่ได้ เอ่อ เช่น เช่นอะไรเรามาดูนี้ เอ่อ ดาวศุกร์ตรงนี้นะครับ ที่ผมจะขยายความมาให้ก็คือว่า ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของ เอ่อ ความรักความสุขใจเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะมีอิทธิพลเกี่ยวกับทางด้านผลประโยชน์ของคุณที่ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้โดดเด่น เช่นบางคนทำงานส่วนตัว อาจจะมีลูกค้ามาหาเรา แล้วก็เอางานมาให้เราได้ผลประโยชน์บางอย่าง ที่เรามีความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะทำมันได้อย่างโดดเด่น แล้วก็หรือบางคนอาจจะทำงานอยู่ในองค์กร ก็จะตีความหมายออกมาว่า ช่วงนั้นเนี่ย ตัวคุณเนี่ยอาจจะทำงานบางงาน บางอย่างแล้วสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ซึ่งไอ้ความสำเร็จที่คุณสามารถแสดงออกเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า เออทำงานออกมาแล้วลูกค้าชอบลูกค้าพึงพอใจหรือว่าเอ่อองค์กรของคุณเนี่ยเขาเห็นผลงานคุณแล้วทำให้คุณเนี่ย ได้รับโอกาสในการที่คุณพัฒนาในด้านสายงานของคุณให้เติบโต เอ่อมากขึ้นกว่าเก่า ก็สามารถตีความหมายแบบนี้ได้ เพราะว่า เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยค่าองศาอยู่ที่เจ็ดองศาราศีกันย์สิบหกลิบดาเนี่ย อันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีมิถุนก็คือดาวพุธ ซึ่งจะเป็นจุดที่จะตีความหมายว่าคุณจะมีเรื่องของการติดต่อ คือการติดต่อที่จะทำให้คุณได้ผลประโยชน์ เช่นอย่างที่ผมอธิบายอ่ะ บางคนทำงานส่วนตัวอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อเรา การติดต่อนี่อาจจะมาทางด้าน เอ่อ อินเทอร์เน็ตอย่างนี้ก็ได้ หรือแบบอาจจะมีเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่เราอาจจะรอคอยเรื่องของเอกสารบางอย่าง หรือคุณอาจจะ ไปรับหน้าที่บางอย่าง หรือบางคนอาจจะแบบ เดิน เอ่อ จากจุดหนึ่ง จากเช่นจากงานตรงนี้คุณอาจจะโยกย้ายไปทำอีก งานอีกลักษณะหนึ่ง หรือคุณอาจจะมีงานใหม่เข้ามา หรือบางคนแบบองค์กรอาจจะเห็นผลงานคุณแล้วก็ให้คุณไปทำงานบางงานบางอย่าง สำหรับใครที่ฟังครั้งแรก ผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆ ก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวง Uranian ช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนข้อหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอน เอ่อ ออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ย ผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ย ไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่อง คุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่งสิบวันสิบชั่วโมง ผมรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหม ความสัมพันธ์จะไปได้ไหม หรือว่าบางคนทำธุรกิจ ไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหม มันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูง แล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมด เพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวง Uranian เนี่ย ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะ ผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอน เพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน สองสามหมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวอ่ะ เช่น ดาวศุกร์เดินยังไง ฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจร คือไอ้พวกเนี้ย ไอ้ ไอ้ระบบ การความหมายของดาวอะไรพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วใช่ไหม เขาจะสอนอย่างเงี้ย เขาจะแบบ เขาก็จะบอกว่า เออ มันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาวคุณต้องรู้นะ แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย เขาจะสอนดวง Uranian ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบคอร์ส คราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอก อ๋อ โอเค อยากจะเรียนคอร์สสองซ้ำได้ ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จาก สามหมื่น จ่ายหมื่นหนึ่ง หมื่นห้า อย่างเงี้ย บางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ย เพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวง Uranian เป็น เขาก็ต้องมาเรียนคอร์สสองกับคนใหม่ที่มาเรียนครั้งแรก มันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในคอร์สสองที่เขาไปเรียนเนี่ย เขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาว มันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหม ก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังก็สอนดวง Uranian เนี่ย พอสอนแป๊บเดียว คนที่เรียนคอร์สสองต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะ แล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะ นิดๆอะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์สสาม ก็อีกหมื่นหนึ่งหมื่นห้าจากค่าเรียนเต็มสามหมื่น แบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไง แต่คนสอนเขามักจะอ้างว่า อ๋อ มันเป็นพื้นฐานนะ คุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะ มัน มันต้องเรียนแล้วตกผลึก ไม่ต้องรีบร้อน คือ คือจริงๆเนี่ย บางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบสามปีห้าปีแบบชิลๆแบบเนี้ย บางคนก็ต้องไปทำงาน ทำ ทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้ อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก ที่เติบโตมากขึ้น ทีนี้ที่ ที่เติบโตเนี่ยมาจากอะไร ก็มาจากดาวพฤหัส เพราะดาวพฤหัสนี่ก็คือเรื่องความสำเร็จการขยายตัวตอนนี้ดาวพฤหัสก็อยู่ที่เอ่อ ตรงนี้นะครับอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศาราศีมกรสี่เจ็ดลิบดา อันนี้ก็ได้รับ อิทธิพลของราศีมีนก็คือดาวเนปจูน อันนี้ก็จะหมายถึงคุณจะมีเรื่องความสำเร็จเกี่ยวต่างประเทศก็ได้หรือความสำเร็จที่คุณคิดว่า มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยาก แต่ช่วงนั้นคุณอาจจะทำแล้วแบบสามารถทำแล้วเห็นผลงานที่เด่นชัด คือแบบ ลักษณะแบบประมาณว่า ความสำเร็จที่คุณเหมือนแบบไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับกับตัวของคุณแต่ว่า มันก็อาจจะแบบเป็นเรื่องที่ เหมือนเราลืมไปแล้วเช่น เออลืมไปแล้วว่างานชิ้นนี้เราควรจะได้ พอถึงช่วงนั้นอ๋อเราได้งานชิ้นนี้อย่างเงี้ย หรือโอกาสตำแหน่งหรือว่าเอ่อ ความสำเร็จบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เราเหนื่อยกับการที่เราจะต้องหาใครมาช่วยพอถึงช่วงนั้นอาจจะมีคนมาช่วยเหลือเราอย่างนี้ก็ได้ คืออาจจะเป็นปัญหาบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เราเราเหนื่อยกับการที่เราแบบ ต้องแก้ไขเราอยากจะปรึกษาใครหรืออยากจะให้ใครมา มาเหมือนแบบช่วยแก้ปัญหาเราอย่างเงี้ย อันนี้ก็สามารถตีความหมายแบบนี้ได้พอถึงช่วงนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะแบบ มีความสำเร็จเกี่ยวกับเอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของข้อจำกัดบางอย่าง คือถ้าเราลงในรายละเอียดที่ที่ลึกเข้าไปเนี่ย คือดาวพฤหัสเนี่ย เขาเขาอยู่พิกัดของราศีแคปริคอนก็คือราศีมังกรก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลใช่ปะ ไม่ใช่ราศีมังกร ซึ่งราศีมังกรคือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์การที่ปรัชญาแพะภูเขาคือปีนหน้าผาปีนเหวได้ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกว่า ความสำเร็จที่ คุณอาจจะ เป็นบุคคลอยู่ไม่กี่คนที่ทำงานชิ้นนี้ได้อย่างเงี้ยหรือคุณอาจจะแบบ มีสินค้าบางอย่างที่ลูกคู่แข่งอาจจะไม่มีเหมือนคุณ หรืออาจจะแบบทำไม่โดดเด่นเท่าตัวคุณ หรือบางอย่างบางบางงานบางอย่างหรือแบบ ลูกค้าหรือว่าคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบ เชื่อเชื่อมือเราอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้เราเข้าไปช่วยให้ให้เราเข้าไปแก้ไข ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความสำเร็จที่คุณรู้สึกว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นมันก็สามารถที่จะแบบเกิดขึ้นได้ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเรามาลงรายละเอียดเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ในเรือนชะตาที่หก ซึ่งเรือนชะตาที่หกก็คือเอ่อกิจกรรมที่เราต้องทำ แล้วก็ ถ้าเราขยายความนะ ดาวที่โคจรจริงณวันนั้นก็จะมีดาวพลูโตที่อยู่ใกล้กับ เอ่อดาวพฤหัส ซึ่งพลูโตก็คือเรื่องของการพัฒนาการที่ดี การปฏิรูป อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าคุณจะมีเรื่องของความสำเร็จที่มันพัฒนาเติบโตมากขึ้นกว่าเก่า คล้ายๆกับว่าคุณอาจจะแบบทำงานบางงานบางอย่าง แล้วแบบ เออมันอาจจะ เกินคาดแบบ เหมือนแบบคุณเช่นคุณตั้งเป้าหมายแบบ อาจจะสัก เออหกสิบเต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอลูกค้าเห็นผลงานหรือว่าเอ่อองค์กรเห็นผลงานคุณเนี่ยเขามองจากหกสิบเต็มร้อยของคุณอาจจะกลายเป็นแปดสิบเต็มร้อยก็คือ คือเหมือนแบบเขามองแบบสูงขึ้นก็คือมีความสำเร็จไง คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับเอ่อคนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อวันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องจะไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์นะ อันนี้ก็สามารถที่จะตีความหมายในลักษณะแบบนี้ได้ แล้วก็ Ascendant Ascendant นี่ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า เอ่อ สิ่งแวดล้อมเนี่ยสามารถที่ทำให้คุณเนี่ยโดดเด่น เพราะ Ascendant นี่คือสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก แล้วก็คล้ายๆกับว่า เอ่อ ความขยันหรือความตั้งใจของคุณช่วงนั้นเนี่ย มันจะส่งผลทำให้งานที่คุณคิดที่ว่ามันยากๆเนี่ย ก็สามารถที่จะแบบทำแล้วเนี่ย เอ่อ เกิน เกินความคาดหมายที่เราตั้งเป้าไว้ ก็คือทำออกมาดีในลักษณะที่เรา เราเกินคาดแบบนี้ หรือว่าลูกค้ามองว่าแบบเกิน เกินคาดกว่าที่เขาคิดไว้อย่างที่ผมอธิบายไปอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ถือว่าเป็นทิศทางที่บวก แล้วก็ถ้าเราลงรายละเอียดอีกนิดนึงก็คือว่า จุดที่มันสูงรังสีตรงนี้นะครับ ก็คือ เอ่อ ดาวอังคารในราศีพฤศจิกใช่ป่ะ ก็จะทำมุม เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับจุดเจ้าตาโหนด คือความสัมพันธ์ โหนดนี่คือ เอ่อ คนการติดต่อกับ เช่นอาจารย์ลูกศิษย์ลูกค้าเจ้านายเราอย่างเงี้ย คนที่เราเจอหน้าบ่อยๆ เหมือนบัดดี้ไม่กินเพื่อนตาย แล้วก็มาโยงกับ เอ่อ ดาวยูเรนัส ก็อย่างที่ผมบอกยูเรนัสก็คือเรื่องต่างประเทศ มันจะมีเรื่องการติดต่อ เอ่อ ทางโลกอินเทอร์เน็ต หรือ เอ่อ การติดต่อแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด แล้วก็คนเนี่ยเขาไว้ใจเราว่าโหนดเนี่ยคือความสัมพันธ์ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกในเรื่องความสำเร็จ แล้วก็มาโยงกับตัวนี้อีกก็คือ เอ่อ ดาวทิพย์ เอ่อ วาคนุสก็คือสิ่งที่ไม่สามารถต้านทานในเรื่องของอะไร เรื่องของ เอ่อ ผลประโยชน์ก็คือดาวศุกร์ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันก็สามารถที่จะตีความหมายในลักษณะแบบนี้ได้ก็คือว่า เอ่อ ในตำราเยอรมันจะแปลความหมายว่ามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในโชคลาภเห็นไหม คือมันจะเป็นแบบ เอ่อ ทิศทางที่ดีอ่ะ การมองโลกในแง่ดีอย่างเหลือหลายแบบเนี้ย คือแบบ แล้วก็สามารถที่แปลความหมายแบบนี้ได้ด้วย ชื่นชมในแรงดึงดูดของตน อย่างเงี้ย คือมองโลกในแง่ดีเพราะโชคลาภและความสำเร็จ พบกับพบกันใหม่ด้วยความชื่นชมยินดี เห็นปะ คือมันจะเป็นแบบโครงสร้างทิศทางที่บวก อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ โอกาสที่ดีก็คือผลประโยชน์ที่ดี เรื่องงานเรื่องโอกาส เอ่อ ผลประโยชน์ เอ่อ ที่เราจะได้ อันนี้คือด้านบวกที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ